สวัสดีครับ หมอธัญวัจน์หมอผ่าตัดไทรอยด์นะครับ วันนี้นะครับหมอก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นเรื่องต่อมน้ำเหลืองที่คอนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวพันโดยตรงกับคนไข้เป็นมะเร็งไทรอยด์นะฮะ ว่าต่อมน้ำเหลืองที่คอเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะครับ แล้วก็เราต้องเข้าใจกับมันยังไงนะฮะ ถ้ากรณีที่เราเป็นมะเร็งไทรอยด์แล้วเนี่ยครับ หมอจะต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าการผ่าตัดมะเร็งไทรอยด์ให้หายให้โรคสงบเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือหนึ่ง ตัดตัวมะเร็งออกให้หมดนะครับ แล้วถ้ากรณีที่มะเร็งแพร่กระจายไปต่อมน้ำเหลืองตรงไหนก็ตามเนี่ยเราต้องไปลากต่อมน้ำเหลืองตรงนั้นออกไปด้วยนะฮะ การลากต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเราจะไม่ได้ หยิบออกแค่เม็ดเดียวนะฮะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ตามปกติแล้วมันจะไม่แพร่กระจายไปตัวเดียวนะฮะมันจะแพร่กระจายไปเป็นกลุ่มๆสอง สามตัวสี่ตัวถ้าเราออกแค่ตัวที่เราเห็นตัวเดียวเนี่ยมันก็จะไม่หมดนะครับอันนี้คือหลักการของการผ่าต่อมน้ำเหลืองนะฮะ ของมะเร็งไทรอยด์ทีนี้ ถ้าเราเป็นมะเร็งไทรอยด์นะครับต่อมน้ำเหลืองแรกนะครับที่มันจะรับมะเร็งไทรอยด์ก็คือต่อมน้ำเหลืองกลางคอนะฮะระดับหกนะฮะตัวเนี้ยมันก็จะมีสองข้างนะครับมีซ้ายหนึ่งชุดขวาหนึ่งชุดนะครับมันเอาไว้ดักมะเร็งไทรอยด์โดยตรงนะฮะการตอบต่อมน้ำเหลืองระดับหกออกไปเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกับร่างกายนะครับสามารถเอาออกได้นะครับไม่ต้องทานยาไม่ได้มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำลงอะไรเลยนะฮะก็เอาออกได้เลยถ้ามีการแพร่กระจายไปนะครับ ต่อมานะครับชุดที่สองนะฮะก็จะเป็นชุดต่อมน้ำเหลืองข้างคอนะครับก็คือบริเวณนี้นะฮะข้างลำคอตรงนี้ ก็ขวาหนึ่งชุดซ้ายหนึ่งชุดนะครับ ถ้ามีการกระจายของต่อมน้ำเหลืองข้างลำคอแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ หนึ่งตัดต่อมไทรอยด์สองข้างนะครับสอง ตัดต่อมไทรอยด์กลางคอก่อนครับเพราะมันเป็นชุดแรกที่รับมะเร็งเนาะ แล้วสามนะครับก็ตามไปเลาะต่อมน้ำเหลืองข้างคออีกนะฮะ มันถึงจะทำให้โรคสงบคือแร่ได้เรียบร้อยดีนะฮะเราต้องตามไปเก็บให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้มีมะเร็งไทรอยด์ลุกลามต่อมน้ำเหลืองข้างคอแล้วสิ่งที่ต้องทำมีสามอย่างนะครับหนึ่งตัดไทรอยด์สองข้างสองเลาะต่อมน้ำเหลืองกลางคอนะครับชุดข้างนั้นๆนะฮะสามเลาะต่อมน้ำเหลืองข้างคอข้างนั้นๆนะครับ แต่ถ้าเราโชคร้ายเราเป็นมานานแล้วเรามีต่อมน้ำเหลืองข้างคอ สองข้างเลยสิ่งที่เราต้องทำก็คือตัดไทรอยด์สองข้างเลาะต่อมน้ำเหลืองกลางคอซ้ายขวาเลาะต่อมน้ำเหลืองข้างคอซ้ายขวานะแผลก็จะยาวจะใหญ่มากเลยนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับตราบใดก็ตามที่มะเร็งไทรอยด์ยังไม่แพร่ไปปอดไปกระดูกเนี่ยเราทำให้โรคสงบได้ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ